สวัสดีพี่น้องปองปายสุหมองสุบอนสุแจครับมื้อนี้บ่าวผือพาพี่น้องของเฮามาเยี่ยมชมครับแปลงนาสาธิตครับ ปึ๊บ นี่ครับเบื้องหลังครับ นี่ครับ อันนี้ไม้ ไม้โบย่าครับพี่น้อง ไม้โบย่าแต่ว่า มันยากครับถ้าเขาเคลื่อนที่เนี่ย แนะนำว่าให้ใช้ ไม้ ไวเลสครับพี่น้องแบบไร้สายดีกว่า ถ้ามีเงินนะถ้าบ่มีเงินก็ใส่แบบชีแหละครับพี่น้อง แต่ว่าก็ใส่เทคนิคในการถ่ายทำเอาครับซอยครับเพื่อประหยัดงบประมาณอันนี้คือไม้โบย่าครับอันนี้ข้อเสือนี่เห็นก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับบ่ซีเรียสครับ เดี๋ยวเวลามันยากเวลาเขาม้วนครับนี่ ม้วนม้วนจังซี่ครับ มันลำบากในการอ่า movement เคลื่อนย้าย แต่ว่าบ่าวผือก็บ่มีเงินครับพี่น้องบ่ทันมีเงินซื้อครับอยากได้อยู่ อืมหาคนบริจาคครับ <laughs> พันทีครับพี่น้องนี่เน็บ ได้ละนี่นี่ครับเน็บคอเสียงสิจักถือบ่ถือบ่ฮู้แต่ว่าก็สิได้ยินอยู่ดอกครับพี่น้อง นี่ เน็บไว้จังซี่นะครับ แต่ว่าเฮาแบบธรรมชาติครับให้เห็นไปเลยครับว่าเฮาใส่ไม้ครับ นะครับถ้าซ่อนได้ก็ซ่อนครับถ้าซ่อนบ่ได้ก็บ่ ผมว่าบ่ซีเรียสนะครับพี่น้อง โบย่าครับ โบย่า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้ลาพี่น้องเข้าไปก่อนครับสวัสดีครับ